เรื่องย่อซีรีส์เกาหลี Oh My Ghost Clients ให้ตายเถอะ ลูกความผี ในโลกที่ความเป็นธรรมไม่อาจไปถึงผู้ตาย ซีรีส์ Oh My Ghost Clients เปิดฉากด้วยชายคนหนึ่งที่ไม่เอาไหน ชีวิตติดลบ ท้อแท้กับโลกและอาชีพของตัวเอง เขาคือโนมูจิน อดีตทนายแรงงานผู้สิ้นศรัทธาในการต่อสู้เพื่อคนทำงาน ถูกหลอก ถูกโกง ถูกทิ้ง แม้แต่ความฝันเล็กๆ ก็แทบจะไม่เหลือให้เกาะเกี่ยว วันหนึ่ง ในขณะลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงาน หมูจินประสบอุบัติเหตุใหญ่ พ่วงเหล็กหนักหลายตันหล่นลงมาใกล้ตัวอย่างฉิวเฉียด เขารอดชีวิตโดยปาฏิหาริย์แต่สิ่งที่ได้มาหลังจากนั้นกลับกลายเป็นของแถมที่ไม่ธรรมดา เขามองเห็นวิญญาณได้ และที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือ วิญญาณเหล่านั้นตามมาขอให้เขาเป็นทนายให้พวกตน มูจินไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมหรือคำสาปแต่เขาจำใจต้องรับฟังปัญหาจากลูกความผีทีละราย ผีเหล่านั้นล้วนตายอย่างอยุติธรรม จากอุบัติเหตุแรงงาน การถูกกลั่นแกล้ง การละเมิดความปลอดภัย หรือถูกจัดฉากให้เป็นความผิด ทั้งหมดไม่สามารถเรียกร้องได้ในโลกคนเป็น ยกเว้นผ่านเขาเท่านั้น แรกเริ่มมูจินรู้สึกรำคาญและหวาดกลัว เขาอยากใช้ชีวิตเงียบๆ โดยไม่ต้องเข้าไปข้องแวะกับโลกวิญญาณ แต่เมื่อได้ฟังเรื่องราวแต่ละคน เห็นครอบครัวของเหยื่อที่ยังทุกข์อยู่ ได้รับรู้ถึงความอับลักษณ์ของระบบที่ทอดทิ้งผู้ถูกเอารัดเอาเปรียบ เขาจึงเริ่มคลี่คลายคดี ไม่ใช่เพื่อเงินหรือชื่อเสียง แต่เพื่อเยียวยาความยุติธรรมที่ไม่มีใครเคยรับฟัง ในเส้นทางใหม่นี้ มูจินไม่ได้เดินคนเดียว เขาได้รับการช่วยเหลือจากนาฮีจู ญาติภรรยาที่เคยจากไปของเขา หญิงสาวสายลุย ผู้จัดการสำนักงานทนาย และโกกะยอนอู ยูทูบเบอร์สายล่าความจริง ทั้งสองเป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนความเปลี่ยนแปลงในตัวมูจิน จากชายผู้สิ้นศรัทธากลายเป็นทนายที่รับฟังแม้กระทั่งเสียงจากโลกหลังความตาย เรื่องราวดำเนินไปในรูปแบบตอนต่อคดี โดยแต่ละคดีสะท้อนปัญหาสังคมจริง เช่น แรงงานตายในโรงงานเพราะความประมาทของนายจ้าง พนักงานทำความสะอาดถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรม หรือแพทย์ฝึกหัดที่เสียชีวิตจากการถูกระบบซ้อนทับทับถม ทุกคดีมูจินต้องไม่เพียงไขความจริง แต่ยังต้องนำพาเสียงของผีไปถึงโลกคนเป็น โดยมีฮีจูช่วยเจรจาเรื่องเอกสาร กะยอนอูช่วยเปิดโปงผ่านโลกออนไลน์ ขณะเดียวกัน พวกเขายังต้องรับมือกับอุปสรรคทางจิตใจจากผู้คนที่ไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ และการทำให้ความจริงของคนตายมีน้ำหนักพอในโลกกฎหมาย จุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องอยู่ที่มูจินเริ่มรู้สึกผูกพันกับลูกความผีมากกว่าที่เขาคาดไว้ วิญญาณบางดวงไม่ได้ต้องการแค่ชนะคดี แต่ต้องการคำขอโทษ คำอธิบาย หรือแค่ให้ครอบครัวรู้ความจริงเท่านั้น บางคดีจบลงด้วยชัยชนะ บางคดีจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่สิ่งที่ทุกดวงวิญญาณได้รับ คือการได้พูดออกมา เมื่อเรื่องราวคลี่คลายทีละคดี ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป ฮีจูเริ่มเห็นมูจินเป็นมากกว่าญาติของพี่สะใภ้กะยอนอูจากยูทูบเบอร์เห็นแก่ยอดวิว กลายเป็นนักสื่อสารสังคมที่จริงจัง และตัวมูจินเองก็กลายเป็นคนที่พร้อมยืนหยัดเพื่อใครสักคน โดยไม่หวังอะไรตอบแทน ในตอนท้ายของซีรีส์วิญญาณหนึ่งที่ติดตามเขามานาน ไม่ใช่เพื่อเรียกคดี แต่เพื่อปิดวงจรเวรกรรมที่ผูกพันมูจินไว้กับอดีตของตัวเอง ความจริงอีกด้านของชีวิตเขาที่เขาพยายามหลีกหนีก็ถูกเปิดเผยทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับคำถามว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเขาทำเพื่อไถ่บาปของตัวเอง หรือเพื่อสร้างความยุติธรรมให้คนอื่นจริงหรือเปล่า Oh My Ghost Clients จึงไม่ใช่แค่ซีรีส์แฟนตาซีเกี่ยวกับทนายที่คุยกับผี แต่คือการเดินทางของจิตวิญญาณ ทั้งของคนเป็นและคนตาย ที่ต่างแสวงหาเสียงและความหมายในโลกที่ซับซ้อนเกินจะตัดสินด้วยขาวดำ เรื่องราวจบลงด้วยคดีสุดท้ายที่ไม่มีศาลไหนรับฟัง ไม่มีหลักฐาน ไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์ มีแต่วิญญาณผู้เงียบงันกับทนายคนหนึ่งที่ยอมเชื่อ และยืนเคียงข้างเขา แม้รู้ว่าอาจแพ้ แต่ก็เลือกจะต่อสู้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ Oh My Ghost Clients เป็นซีรีส์ที่ไม่เพียงน่าดู แต่ยังน่าจดจำ รับชมได้ที่ Netflix และ Viu